เล่าให้ฟังว่าในแต่ละส่วนของแต่ละสถานที่นี่มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นภาพเดิม นะครับที่เป็นพื้นแผ่นดินมักกะฮ์ในอดีตซึ่งปัจจุบันนี้ ไอ้ที่โล่งๆว่างๆแบบนี้ไม่มีทุกวินาทีที่นั่น มีคนคลาคล่ำที่มัสยิดฮารอมไม่มีวินาทีไหนที่ไม่มีคนก้มสุญูดกราบการอัลลอฮ์ ทั้งวันทั้งคืนตลอด 24 ชั่วโมงไฟสว่างแล้วก็คนทำหน้าที่สมัยก่อนนี้ที่ยังมี muslim ไม่มากนักเนี่ยนะครับบริเวณโดยรอบนี้ก็ยังเป็นตึกรามบ้านช่องต่างๆนะครับแล้วก็กาบะห์ก็จะอยู่ตรงนี้คนที่มาละหมาดนะครับก็ยัง อยู่ละหมาดโดยรอบแล้วก็จะมีลานนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยแนวเนี้ยก็ยังอยู่เขาก็ยังอนุรักษ์ไว้บางส่วนก็ถูก รื้อไปแล้วอย่างเช่นตรงนี้เพราะเขาต้องการที่จะสร้างให้ลานเนี่ยมันกว้างขึ้นกว้างขึ้นเพื่อที่จะรองรับผู้ที่มาประกอบพิธีฮัจญ์เพราะฉะนั้นการขยายลานตะวาฟจึงเป็นเรื่องสำคัญแล้วไม่ใช่เฉพาะเดินกันอยู่ที่พื้นยกขึ้นไปอีก3ชั้น เพื่อ ระบายความคับคั่งของคนที่มาประกอบพิธีฮัจญ์ในครั้งหนึ่งณมัสยิดแห่งนี้สามารถที่จะจุคนที่ไปละหมาดพร้อมกันได้3 ล้านคน ความยิ่งใหญ่ของพระผู้เป็นเจ้าที่ทำให้คนจำนวนขนาดนี้มาทำหน้าที่นี้ในเวลาเดียวกันและทุกคนเวลาที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์ผ่านกระบวนการเดียวกันหมดไปวูกุฟไปอยู่ที่เดียวกันไปขว้างทรายทำเหมือนกันอยู่ในสภาพเดียวกันอันนี้เราเอาภาพมาให้ดูตอนก่อนหน้านี้อย่างโล่งๆอันนี้เป็นหินโค้งอิสมาแอนสมัยแรกๆเลยเนี่ยไบตุลลอฮ์จะยาวมาแบบนี้เป็นรูปเกือกม้านะครับแต่ว่า ตอนที่มีการบูรณะธรรมเนี่ยเขาตัดตรงนี้ออกก็เป็นกันเอาไว้แล้วก็ยังมี รูปร่างเขาเดิมอยู่แล้วก็อันนี้ก็ ปัจจุบันเป็นผ้าทอยกดิ้นเป็นผ้าไหมนะครับทำมาแล้วก็มีการนำมาเปลี่ยนทุกปี อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศเก่าๆ ที่เอามาให้ดู นะครับ ที่บอกไว้อันนี้ติ้งต่างนะภาพโมเดลอันนี้คือที่เราเห็นเมื่อกี้นี้นะครับเวลาที่คนไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่เขาเรียกว่าเดินตอวาฟ ก็จะเริ่มจุดจากจุดสตาร์ทอันนี้เป็นหินดำยาวมาทางนี้แล้วก็เดินเวียนรอบ มาถึงตรงนี้นับ1รอบ ถ้า7รอบก็ หมุน7รอบครบ7รอบถือว่าการตอวาฟสิ้นสุดนะครับ อันนี้สมัยก่อนเนี่ยที่ ยังสามารถที่จะลงไปข้างล่างได้ ก็จะมีบ่อน้ำแล้วก็จะมี อาหรับตระกูลหนึ่งที่ได้รับหน้าที่ให้เฝ้าบ่อน้ำซ้ำๆก็ยังคงอยู่ทำหน้าที่ของเขานะ นะครับแต่ตอนนี้ปิดหมดแล้วเนื่องจากขยายมาแล้วก็ต่อท่อสูบน้ำที่ดึงเอาน้ำโอเอซิสจากตรงนี้เป็นน้ำแร่น้ำที่เกิดขึ้นมาจากใต้ดินที่เรียกว่าน้ำซัมซัมเพื่อเอามาหล่อเลี้ยงอันนี้ก็คือเป็นภาพเดิมผมตอนไปฮัจญ์ครั้งแรกบ่อนี้ยังอยู่แต่ว่าหลายเป็น10 ปีแล้วเขาก็เปลี่ยนไปแล้วอันนี้ก็เป็นโมเดลที่เขียนไว้นะครับอันนี้เป็นภูเขาสองลูกภูเขาโซฟากับมารวะอยู่ข้างๆอันนี้เป็นจุดกึ่งกลางที่เราเห็นในภาพที่มีคนเวียนรอบแล้วข้างๆนี้เวลาเดินพระนาคยัตก็เดินจากตรงนี้แหละนะครับภูเขาโซฟากับมารวะปัจจุบันเขา ทำอาคารคุมไว้หมดแล้วเดินอยู่ในห้องแอร์ ไม่ต้องเดินตากแดดแล้วนะครับแล้วก็มี2หรือ3ชั้นเวลาคนไปทำฮัจญ์มีจำนวนมากๆเนี่ยชั้นเดียวรับคนไม่พอก็ขึ้นไปเดินชั้นบนที่สูงขึ้นเพื่อความสะดวก นะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมต่างๆอันนี้ที่วางของมะกอมอิบรอฮิมในทุกๆที่เนี่ยไม่มีการไปเคารพสักการะบูชาใดๆทั้งสิ้น เก็บเอาไว้โหถ้ามักกะฮ์เนี่ยนะครับมีเพียงแค่วัตถุมงคลอะไรบางอย่างที่เอากลับมานี่ มูลค่าที่จะขายได้ไม่รู้กี่พันกี่หมื่นล้านเลยนะแต่ในเรื่องราวของอิสลามเนี่ยไม่มี อย่างมากก็เป็นพวงกุญแจที่ระลึกเอามาเท่านั้นแต่ไม่มีในฐานะของสิ่งมงคลใดๆก็มีคนบางคนไปเข้าใจผิดนะครับ ไปเอา เนี่ยไอ้ผ้าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนในบ้านเรานี่แหละที่ยังมีความเชื่อว่าอะไรก็ตามที่ไปได้มาจากสิ่งที่มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีคนไปเคารพสักการะอะไรประมาณเนี่ย เวลาจะกลับบ้านเนี่ยไปลาใบตุลล้อนะร้อเอาใบมีดโกนเล็กๆติดมือไปด้วย แล้วก็ไปเฉือนเอาเส้นไหมที่เป็นผ้าคลุมกาบ้า เอากลับบ้าน เอามาทำอะไร เอามาเลี่ยมห่อแขวนแต้เลยอันเนี้ยผิดสองกระทงนะ กระทงที่หนึ่งคือลักเขามาเขาไม่ให้ อันที่สองเนี่ยหนักกว่าก็คือเมื่อใดก็ตามที่เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันศักดิ์สิทธิ์มันมีอำนาจให้เป็นให้ตายคุ้มครองแล้วเอามาแขวนติดตัวเนี่ยชิริกเลยพาเข้าไปลงนรกเลยทีเดียวนึกว่าโอ้โหไปได้มาเนี่ยจังมากแล้วนะที่ไหนได้ผิดเจตนารมณ์อย่างชัดเจนแล้วก็เสี่ยงต่อการตกศาสนาด้วยนะครับ ในตัวกาบะถูกยกสูงและประตูเข้าทางนี้มีเสาอยู่3ต้นมีหลังคาแล้วก็ปูด้วยหินอ่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพโมเดลที่มันอยู่ข้างในเป็นแบบไม่มีอะไร เขาก็เปิดทุกปีนะครับเข้าไปล้างทำความสะอาดใส่กลิ่นใส่อะไรนะครับในช่วงเวลาตอนช่วงเดือนฮัจญ์หรือช่วงเดือนรอมฎอนก็จะมีนะครับอันนี้ก็จะเป็นโมเดลที่เอามาให้ดูว่ามันเป็นแบบนี้มันถูกกล่อมาด้วยหินก้อนใหญ่ๆ นะครับอันนี้คือ ประตูไบตุลลอฮ์ที่ทำด้วยทองคำที่บอกว่าเนี่ยคือส่วนหนึ่งที่คนไทยภาคภูมิใจว่านั่นคือฝีมือของช่างไทยที่ไปทำอยู่นั้นใครอยากรู้ประวัติเพิ่มเติมไปดูที่นาคนาวาฟาร์มได้นะครับ อันนี้ก็เป็นรางทองนะครับอันนี้ก็เป็นรางทองอันนี้ก็หินโค้งอิสมาแอลเวลาไปทำฮัจญ์เนี่ยให้เดินรอบนอกบนทางด้านนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นประตูภาพของประตู อันนี้มุมที่เคย วางหินดำหินดำเนี่ยมีความสำคัญมากตั้งแต่สมัยของนบีตอนที่อิสลามยังไม่ได้แพร่กระจายเนี่ยนบีเคยมีกรณีศึกษาครั้งหนึ่งที่เป็นคนตัดสินการเอาหินดำกลับไปไว้หลังจากที่ซ่อมบำรุงกาบะห์ คนอาหรับมีอยู่4เผ่าใหญ่ๆซึ่งถือว่าภารกิจนี้สำคัญมากใครก็ตามที่จะได้เอาหินดำเนี่ยกลับไปไว้ณที่เดิมของมัน ก็จะเป็นเผ่าที่ได้รับเกียรติสูงสุด แล้วก็มีการแย่งกันถึงกับทะเลาะกันถึงจะยกพวก ตีกันเลยทีเดียวนะครับหึ่มหึ่มกันแล้วทั้ง4เผ่าเนี่ย ก็ตกลงกันว่า เอาอย่างนี้เดี๋ยวถ้าใครเดินเข้ามาในมัสยิดเนี่ยเป็นคนแรกให้คนนั้นบอกว่าเผ่าไหน จะได้เอาหินเนี่ยไปไว้ที่นั่นถ้าบอกว่าใครเอาก็คนนั้นก็ได้สิทธิ์นี้ไป นะครับแต่ว่าไอ้คนที่อื่นๆที่ต้องการก็มีอยู่นบีเดินเข้ามาก็เป็นคนที่ต้องทำหน้าที่นี้นบีใช้วิธีการปูผ้า เอาผ้ามีสี่มุม แล้วก็ยกหินดำเนี่ยวางไว้ตรงกลาง แล้วให้หัวหน้าเผ่าทั้งสี่เผ่า เดินกันไป แล้วก็ทุกคนได้รับเกียรติทุกคนรู้สึกภูมิใจในภารกิจนี้แล้วก็ทำหน้าที่แล้วท่านก็ไปเอาขึ้นอยู่หน้าที่ของมันเนี่ยอันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับมันก็จะเป็น กรอบที่ติดอยู่ทุกวันนี้ก็ยังอันนี้ก็เป็น ผ้าทอเป็นดิ้นทองเนี่ยแบบคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่อันนี้ของจริงอันใหญ่แล้วก็ทอมือใช้ผู้ชายเป็นคนปักมีการเปลี่ยนทุกปีนะครับอันนี้ก็จะเป็นผ้าคลุมทางด้านประตูก็เปิดขึ้นไป นะครับอันนี้เป็นกุญแจ ที่ไขเข้าไปในบัยตุลลอฮ์ นะอันนี้ก็เอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง ครับอันนี้ก็เป็นเสาที่อยู่ข้างใน นะพอมันผุพังอะไรไปก็มีการเปลี่ยนซ่อมบำรุงไปตามสภาพของมันเพราะมันก็คือวัตถุชิ้นหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นอาคารนะครับอันนี้ก็เป็น ตัว ภาพเก่าๆตอนที่เขามีการทำนุบำรุงอันนี้ที่บอกว่าเมื่อก่อนเป็นทางสะแอร์เดินระหว่างภูเขาสองลูกเดี๋ยวนี้ก็มีหลังคาติดแอร์เดินอย่างสบายสมัยก่อนเป็นแบบนี้นะครับ เดินกันก็มีแค่หลังคาบังแดดเฉยๆแต่เดี๋ยวนี้ มัสยิดฮารอมเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นมะกอมอิบรอฮีมรอยเท้าที่นบีอิบรอฮีมยืนเทศนาอยู่และอันนี้ก็จะเป็นที่ที่เขาเก็บเอาไว้ใครไปละหมาดอยู่ที่นั่นก็ไปดูว่าโอเคครั้งหนึ่งเคยประวัติศาสตร์เคยเกิดขึ้นที่นี่เดิมบ่อน้ำซัมซัมเป็นแบบนี้ นะครับน้ำไหลขึ้นมาได้ตลอดแล้วคนที่มาที่นี่ก็มา ดื่มมากินน้ำที่นี่นะครับและปัจจุบันนี้ ถูกปิดไปแล้วแล้วก็ทำสถานีสูบน้ำนะครับอันนี้เดิมก็จะเป็นที่ที่ลงไปเพื่อที่จะไปดื่มน้ำไป ใช้น้ำต่างๆแต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนสภาพไปแล้วอันนี้คือรูปของหินดำขนาดจริงๆด้วยกับสิ่งที่มีคนไปสัมผัสไปจูบไปลูบจนกระทั่งมันบางมากนะครับแทบจะหมดไปแล้วด้วยซ้ำไปมันเป็นหินก้อนเล็กๆ8ก้อนที่ติดอยู่ผนึกอยู่ร่วมกันไม่ใช่ก้อนนี้ทั้งก้อนนะมันจะมีลักษณะประมาณนี้ซึ่งเดิมเนี่ยน่าจะเป็นก้อนที่ใหญ่ อันเดียวกันแล้วมันก็แยกออกจากกันอันนี้เป็นโมเดลของทางสะแอ ซึ่งทุกคนจะต้องเดินไปขว้างเสาหินนะครับแล้วเขาก็ทำเป็นโมเดลใหม่ปัจจุบันนี้จากแท่งเล็กๆเนื่องจากว่าหน้าตัดมันเล็กคนไปขว้างมันแน่นมากเขาก็ทำให้มันกว้าง นะครับนาทีหนึ่งก็รับคนได้เป็นแสนๆคนที่จะเดินเข้าไปเพื่อที่จะขว้างเสาหินนะครับอันนี้เวลาไปประกอบพิธีฮัจญ์คนเป็นแสนคนเป็นล้านล้านคนเป็นความยิ่งใหญ่ของการไปประกอบพิธีฮัจญ์อันนี้เป็นภาพของมัสยิดของนบีมัสยิดนบีอยู่ที่มะดีนะห์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการประกอบพิธีฮัจญ์เพราะในเรื่องของฮัจญ์เนี่ยอยู่ที่มักกะฮ์ ไม่ว่าจะเป็นทุ่งมีนาทุ่งอาราฟะห์แล้วก็นั่นแต่คนที่ไป มักกะฮ์ไปทำฮัจญ์เนี่ยก็จะไปเยี่ยมหรือซิยารอห์มัสยิดนบี ก็ไปดูไปละหมาดนะครับก็ตรงนี้ก็มีเสาเราดอ นะครับแล้วก็จะมีสถานที่ต่างๆที่ เป็นพื้นที่ที่งดงามก็จุคนเป็น แสนเหมือนกันนะครับเป็นล้านแหละที่จะก็จะสังเกตนะครับว่าที่มะดีนะห์หรือที่มักกะฮ์เนี่ยมันจะมีภูเขาหิน กับทะเลกับ ท้องฟ้าเท่านั้นเอง แต่ว่าไม่น่าเชื่อที่อัลลอฮ์บอกว่าเราให้มีความจำเริญและที่นี่แหละ เราจะให้มีผลไม้รากไม้มาเยอะแยะมากมายมีผลไม้ทุกชนิดที่มาจากทั่วโลกไปอยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็ทุกคนก็สามารถที่จะ ใช้บริโภคได้ทะเลทรายแบบเนี้ยน้ำไหลหัวแตก <laughs> น้ำแรงมากนะเขาบริหารจัดการน้ำกันได้ราคาน้ำบ้านเขากับราคาน้ำดื่มบ้านเราเท่ากันไม่น่าเชื่อบ้านเราเนี่ยน้ำจะท่วมปากตายนะแต่น้ำมันก็แพงไอ้เขาอยู่ตรงนู้นเนี่ยเขายังบริหารจัดการทำมันให้มันถูกได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมๆที่เอามาเล่าให้ฟัง นะครับว่าเราเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระผู้เป็นเจ้าอันนี้คือ ส่วนหนึ่งของเราบอที่มีหะดีษบอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของสวงสวรรค์ที่เวลาไปฮัจญ์เขาก็อยากจะไปละหมาดกันนะตรงนี้ข้างๆเราบอเป็นห้องที่นบีเคยอยู่ที่มะดีนะห์นบีออกจากห้องมาก็เข้ามัสยิดเลยแล้วหลังจากที่ท่านเสียชีวิตก็ฝังอยู่ที่นี่แหละเพราะฉะนั้นเวลาขยายมัสยิดก็คุมบ้านของนบีไปหมดเลยไปเขาก็ไปซิยาเราะห์ไปเยี่ยมเยียนนะครับก็คงจะเป็นภาพคร่าวๆนะ